นี่เดี๋ยวหอยอีหยังตัวนี้นี่
หอยเดือจ้ะ
หอยเดือนี่เขาเอาไปจังไดกินตัวนี้
ไปจีไปย่างเลยเบิด
มันรสชาติเป็นจังไดครับรสชาติ
ตก ขมอำลำ
ครับเขาเอิ้นตลาดอีหยังก่อนแม่ค้านี่
ด้านดอกจานค่ะ
ฮะ ตลาดลานดอกจานบ่ลอยแล้วเขาทั้งผุดลงน้ำฮอนแล้ว
ด้านดอกจาน
<laughs> โอ้คุณผู้ชมนี่น่าสนใจนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิโยกเนื้อปลาโจกวะติ
ค่ะ
หนูหยังครับนี่
หวายค่ะ
เขาเอิ้นหนูหวายบ่
ค่ะนุ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมตลาดประชารัฐสุขใจท้องถิ่นสุขใจเทศบาลตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นตลาดที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับอยู่หน้าสำนักงาน เทศบาลตำบลเขมราฐเลยเดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ก็เห็นมีป่านะครับเดี๋ยวมาดูกันทางด้านนี้ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมตลาดนะครับ ชื่อเป็นทางการก็คือตลาดประชารัฐสุขใจ เทศบาลตำบล เขมราฐนะครับมาดู ของขายกันนะครับมีหนังงัวนะครับหรือหนังงัวหรือหนังควายครับเนี่ยอ๋อหนังควายหนังควายนะครับ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ โอ้อันนี้แม่นเขียดบ่ครับเนี่ยเขียดหยังครับเนี่ย
แม่ แกงแห้งแกงหมู
ว่าขายจังไดครับเนี่ย
แพ็คละ100จ้า
อ๋อแพ็คละ100 บาทบ่
สองแพ็ค180
ตัวนี้มันหยังครับตัวนี้
มันแจ้งค่ะ
ขายจังไดครับเนี่ย
40 บาทโลหนึ่งอ่ะ
อ๋อถุงหนึ่งนี่โลหนึ่งพอดีบ่ครับ
จ้าจ้า
โอ้ยบอกหอยจูบขึ้นหน่วยใหญ่แท้ ฮะแม่นหอยจูบบ่เนี่ย
แม่นค่ะหอย
อันหอยขมมันเฮานี่บ่
แม่นค่ะ
มันขึ้นหน่วยใหญ่แท้เอามาจากทางไหน
มันหอยตาเลิกมันพันใหญ่ค่ะ
มันอยู่ไสก่อครับเนี่ยเอามาจากหม่องใดเนี่ย
เพิ่นเอามาแต่ลาวค่ะ
โอ้อยู่ประเทศลาว
แม่น
หอยมาจากประเทศลาวมันหน่วยใหญ่กว่าไทยเนาะสรุปแล้วเนาะ
<laughs>
เอาหอยจูบบ้านเฮามันบ่ใหญ่ปานนี้ได
จ้า
เนาะ ตัวนี้หอยปังหอยหยังก่อครับตัวนี้
หอยปังหอยโข่ง
หอยเชอรี่หรือหอยปัง
หอยโข่งค่ะตัวนี้หอยปัง
หอยโข่ง หอยโข่งบ่แม่นหอยเชอรี่บ่
ไม่ได้จ่ายเชอรี่ตัวนี้
ตัวพุ่นนั่นจังเป็นเชอรี่ตัวนี้หอยโข่ง
แม่น
เดี๋ยวให้ผมถามแน่ว่ารสชาติระหว่างหอยโข่งกับหอยเชอรี่นี่มันตัวใดแซ่บกว่ากันหรือมัน
ตัวนี้มันบานค่ะ
โอ้ตัวหอยโข่งสิหวานกว่าบ่
มันกินได้เบิดขี้ตัวนี้กินได้แต่หัวค่ะ
อ๋อขี่กินบ่ได้เนาะตัวนั้น
บัวเบื่อ
ตัวนี้เนี่ยหอยอีหยังตัวนี้นี่
หอยเดือจ้ะ
หอยเดือนี่เขาเอาไปจังไดกินตัวนี้
ไปจีไปย่างเลยเบิด
มันรสชาติเป็นจังไดครับรสชาติ
ตก ขมอำลำ
ขมขมบ่เอ้าเขาคือกินมันขม
แม่น ขมอำลำขมมันมัน
อ๋อขมขมแซ่บบ่อ๋อขมมันแบบคือจังกินเพียกินหยังสั่นล่ะเนาะบ่
แม่น จ้าแบบเพียงัวนั่นล่ะ
โอ้นี่บ่นี่ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100 บาทแสดงว่ามันหายากเติบเลยนี่เนาะ
เป็นโล160 บาท
นี่บ่
แม่นค่ะ
โอ้มันอยู่น้ำจังไดเหรอครับนี่
มันอยู่โคกค่ะ
บ้านเฮาบ่มีเนาะประเทศไทยไหม
ตอนนี้มันก็สิอยู่ในกระโพดในโกน
บ่
จ้ะ
จังว่าอยู่ในประเทศไทยคือบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าซั่นดอก
มีอยู่จ้ะ
มีอยู่บ่
บ่หลาย
โอ้บ่หลายคือลาวเนาะลาวหลายกว่าเนาะเอ้าขอบคุณครับผมขอย่างเบิ่งตลาดก่อนเด้อมาชมตลาดก่อนมื้อนี้ เขาเอิ้นครับเขาเอิ้นตลาดอิหยังก่อนแม่ค้านี่
บ้านดอกจานค่ะ
ฮะ ตลาดลานดอกจานบ่โอ้ตลาดลานดอกจานริมโขงเนาะ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมย่างรอเบิ่งกันเด้อ โอ้ทั้งนี้ก็มีทั้งเนื้อทั้งหอยจูบคือกันเว้ย ครับอีหยังเนื้อบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
ขายจังใดเนี่ย
บาทค่ะมัดหนึ่ง
โอ้มัดหนึ่ง80 บาท เดี๋ยวผมสิย่างรอเบิ่งตลาดโอ้มีหอดหมูปลาตัวนี่ ครับหมูปลาของแท้เลยตัวนี่
แม่นค่ะ
โอ้น่าสนใจครับพี่น้องโอ้พี่บอกหอย อันนี้สุกแล้วบ่ครับหอยนี่
สุกแล้วค่ะอยู่ในหม้อ
โอ้ตัวแต่ว่าตัวนี้บ่ทันได้ต้ม
ค่ะ
ตัวพุ่นบ่โอ้ บ่คือต้มให้พร้อมเลยบ่ครับนั่นพุ่น
ต้มค่ะ
ไปเบิ่งครับเขาเอิ้นหอยหยังก่อนครับหอยเดือ รสชาติมันหวานๆขมๆบ่ มัน คุณผู้ชมเดี๋ยวหนาสิลองเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งได้อคุณผู้ชมเด้อ นี่ครับปลาครับพี่น้อง นี่ครับปลารส อ้าวมาเบิ่งกันครับคุณผู้ชมครับเพิ่นเอิ้นว่าหอยเดือนะครับแต่ว่าลักษณะมันก็คือหอยทากนะครับพี่น้องคล้ายๆกับหอยทากเลยครับเบิ่งชัดๆนะครับ นี่ครับ คล้ายๆกับหอยทากนะครับพุ่นเรียบร้อยแล้วเขาทั้งพุ่นลงน้ำฮ้อนแล้ว <laughs> โอ้คุณผู้ชมนี่น่าสนใจนะครับพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ โอ้กับปูกับมีแตะบักใหญ่ๆเลยคือกันตัวนี้ เป็นปูหน้าครับคุณผู้ชมแต่ว่ามีแต่บักใหญ่ๆครับเขาเอิ้นปูหน้าบ่ครับเนี่ย
แม่นครับพูดเอา
ปูหน้าตัวนี้ไข่มดแดง
แม่นครับ
เป็นหยังคือใส่แป้งๆครับ
กันมันกัดครับว่าตอนเราไปแย่นะ
โอ้คือใส่มันไต
ใส่แล้วครับแม่มันก็จะได้ออกนะครับ
โอ้คือว่าคันใส่แป้งเนี่ยมันไตออกบ่แป้งอีหยังครับที่ใส่เนี่ย
เป็นแป้ง
โอ้แป้งเถียวมาเฮ็ดขนมเฮ็ดหยังนี่เนาะ
แป้งที่
เขียด
เขียดกับ50 บาท
เขียดกับตัวละถุงละ50บ่ครับเนี่ยเขียดหยังครับเนี่ย
ครับ เขียดน้อยครับ
เขียดอีโม่บ่
เขียดน้อยเขียดข้า
เออเดี๋ยวสิโยกเนื้อปลาโจกวะติ
ค่ะ
ปลาโจกนี่เป็นปลาแม่น้ำโขงบ่
มาคือ
ใครเจ้าเอาเพชรจังไดกินครับเนี่ย
เป็นหนึ่งเป็นทอดเป็นหมูไก่
อ๋อหนึ่งทอดได้เบิดนี่แต่ปลาหยังครับโคโลอยู่นี่
ปลาบึกค่ะ
อ๋อปลาบึกจากแม่น้ำโขงเลยตัวนี้
แมนตัดได้ค่ะ
ตัวนั้นกับปลาหยังครับตัวนี้เออ
ตัวนี้ปลาอันปลาปึงค่ะอยู่
ปลาปึง
แถวบ้านเขาเอิ้นปลาปึง
เอิ้นปลาปึงบ่ครับ
ค่ะแต่ว่าบ่อื่นน่ะบ่หู
ครับครับครับ
จะบาทเนอะ
100
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับตรงนี้ โอ้มีหดหนูพุกด้วยนี่
เห็นเหือ
คุณผู้ชมครับหนูพุกครับ ตลาดของปลาแล้วก็มีมดแดงนะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งกันทางนี้ต่อ อันนี้ก็หนังควายแล้วก็ปลานะครับ พี่น้องโอ้หอยหลายครับ โอ้ปลาหลายแห้งครับพี่น้องครับตรงนี้ อ่ะ มาทางผีกันต่อพี่โอ้ปลาไหลพี่น้อง นี่ปลาไหล หอยโอนต้นเลย ปลาไหลถุงละจักบาทครับเนี่ย
ถุง130ครับถุงใหญ่260
มันมีถุงหน่อยถุงใหญ่ ครับ โอ้นี่พี่น้องหนูหยังครับเนี่ย
หนูหวายค่ะ
เขาเอิ้นหนูหวายบ่
ค่ะหนูขี่ขมคือบางค่ะ
โอ้บ่ มันเป็นหนูมาจากไทยหรือมาจากฝั่งประเทศลาวครับเนี่ย
จากลาวค่ะอยู่
โอ้หนูฝั่งลาว เอาละครับพี่น้อง หลังจากที่พาทุกท่านเดินชมตลาดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมกสิพายางกลับมาทางนี้นะครับพี่น้องอ้าวขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามการรายงานครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ